อยากจะกินปูต้มเหรอ
ครับ ปูไม่ได้ได้แต่หัว
โทษมันจะมีปูไหม
น่าจะมีบ้างเหรอหาดู
เออ
ผมว่าถ้าเห็นรูมันก็ได้
เป็นไงโทน
ไม่มีเลย
ไม่มีเหรอ
ครับ
อ๋อ
ไม่เห็นรูปู
มันไม่มีรูปูแต่น้ำมันใสดีว่ะ
ครับน้ำทรายดี
ต้นไม้นี่ต้นอะไรไม่รู้ว่าต้นสวยจังเลย
ลูกข้าวก็กินได้ไหมสิ
ลูกกินได้ด้วยเหรอ
ครับถ้าภาษานนท์เรียกว่าลูกหมุด
ลูกหมุด
ครับผมหาให้ดูให้ตะเกดดูเมื่อกี้เห็นอยู่ลูก อ๋อไม่ใช่ลูกหมุดมันลูกนี่กินไม่ได้ <laughs> นี่เคยลูกมันนะตอน
ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าลูกนู่นเป็นแบนๆก็มันดาวเรียงๆมีแฉะแฉะเป็นดาว
เออ
ถ้าลูกนู่นกินได้ลูกนี่กิน
อ๋อคล้ายๆกับมังคุดแต่ดี
ครับนี่คล้ายๆกับมังคุด
ใช่ไหมลูกมันคล้ายๆกับมังคุดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ลูกอะไรไม่รู้
ที่นี่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะลูกพะวาพะวาอะไรสักอย่างมันกินได้แต่ว่ามันจะแบบว่าคันคันคอหน่อยอะ
อ๋อ
ใช่ใช่ผมเคยกินอยู่ตอนเล็กๆอะ เสียงนกอะไรร้องข้างในวะ
นกเยอะ
เออมันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ
<laughs> ครับ
ตรงนี้ไม่น่าจะมีปูอะทอน
ไม่มีมั้งแต่น้ำทราย
เออเดี๋ยวเราลองเดินไปตรงนู้นดีกว่า
ครับอ้าวริมคลองนู่นดีกว่า
เออเดี๋ยวไปลองดูเราริมคลองดีกว่า
ครับริมคลองน่าจะมี
โอ้โห ตัวใหญ่อะนะ ตอนนี้เรามาหาปูกันนะครับ ทอนอยากกินปูครับก็มาหาปูในทะเลกัน นี่เป็นป่าโกงกางนะต้นไม้โกงกางรากมันก็จะเป็นรากเหมือนรากพยุงอ่ะ โอ้
ได้แล้วสิ
ฮะ
ได้ปูแล้ว
ได้แล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ย โทนได้ปูแล้วนะ ไวมากแสดงว่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากมีปูให้จับด้วย
ได้ปูตัวนึงนะตอนน้ำร้อยนะ
อยากกินปูก็ต้องได้กินปูไม่ธรรมดาจริง
นี่ปู
ไหน ในมือเนี่ยนะ
ครับ
นะโธ่
เนี่ย
<laughs> อย่างนี้ไม่น่าจะต้มกินได้
เอาไปแล้ว
โอ้โห
ปูเยอะ
ตอนนี้เราถ้าเราอยากกินปูนี่คือเราหาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแน่เลยเนี่ย เฮ้ยนนทนเขาไหว้อะไรอยู่อะ เขาไหว้อะไรเห็นปะ
ดูก็มันว่ายเรือ
เราไปดูที่ว่าเขาทำอะไรอันนี้คือทำอะไรอยู่อะครับ
กำลังว่ายเรือ
ว่ายเรือเหรอ
ใช่ค่ะ
เรือนี้คือ เป็นเรือ
ประมงพื้นบ้าน
ประมงพื้นบ้าน
ค่ะออกอวนปู
อ๋อ
อวนปลา
ไปปูด้วยตอนเช้าพรุ่งนี้ไปไหนอะ
ก็ไปสาวอวนปู
ลูกน้องผมไปด้วยได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมถามหน่อยสิทำไมเราถึงต้องทำเป็นปูเป็นนะครับ
ราคามันดีกว่านะ
ราคาปูเป็นดีกว่าปูเป็นราคาดีกว่าปูตายเพราะความรู้สึกของคนก็คือมันสดกว่าใช่ไหม
สดกว่า
ตอนนี้เขากำลังจะว่ายเรือกันนะครับซึ่งว่าเป็นพิธีการที่
ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็มาเห็นครั้งแรกตอนว่ายเรือนี่แหละครับมาอยู่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้ครับ ก็มีเด็กๆเป็นเหมือนประเพณีชาวบ้านที่เขาแบบว่าสืบต่อกันมานะครับ เวลาที่มีเรือใหม่แล้วก็ต้องมีการไหว้แม่ย่านาง เพื่อให้ปกปักรักษาดูแลความปลอดภัย แล้วก็พวกค้าขายหรือว่าจับสัตว์น้ำเนี่ยได้มากๆอย่างนั้นนั่นเองครับ แล้วเนี่ย ยังไงมื้อนี้ผมต้องอิ่มแน่นอนครับ ไม่ได้ปูแต่ว่าได้หมูแทน
<laughs> ไม่เกี่ยว
ไข่ปูเน้นๆครับ เป็นความบังเอิญที่มาเจอชาวบ้านกำลังว่ายเรือพอดีครับ แล้วเขาก็ตามภาพที่เห็นเลยครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็มารวมกันตรงนี้ครับ แล้วเขาก็เรียกผมกับลูกน้องไปกินด้วยครับ ผมก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นคนขี้เกรงใจครับ พรุ่งนี้เช้ามืดเรามีแผนว่าเราจะออกติดตามไปจับปูกับเขาด้วยนะครับ แต่มีเรื่องที่กังวลอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเมาเรือนี่แหละครับ
ผมกังวลว่าผมจะเมาคลื่นอะเมาเรือ ผมต้องกินยาเข้าไปอะโทนเอายาด้วยไหม
ผมไม่เอาเดี๋ยวผมเคยลงเรือเยอะมาก่อนนะ
อ๋อเคยลงเรือด้วยเหรอ
ครับ
ไม่เมาแน่นะโทน
ไม่เมา
ผมกลัวว่าจะเมาดิผมเพราะว่ามันลงเรือมานานแล้วนะ
ไม่เมา
ไม่เมาใช่ไหม
ครับมีที่ต้องการ <laughs> การเมา
อ๋อต้องการเมา <laughs> ไม่ต้องกินเหล้าไม่ต้องกินเบียร์ใช่ไหม
ไม่ ครับ
เออลงไปแล้วจะได้เมาใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยวผมจะซื้อยาแก้เมาเรือไปแก้เมารถอะมากินโทนเอาด้วยไหม
ครับ ผมไม่เอาผมเอาใบมะละกอนั่งทับไว้
อ๋อเอาใบมะละกอเหรอ
ครับ
มันนั่งทับแล้วหายเมาแน่นะโทน
หาย
เอาใบปูทั้งเรือเลยไหม
ไม่เอา
ไม่เอาผมกินยาแก้เมารถดีกว่า <laughs> ผมเอาชัวร์ดีกว่า
แล้วเช้ามืดก็มาถึง
โทนไม่ลืมอะไรนะจะขึ้นเรือแล้วนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
พวกขนมพวกอะไรเอามาหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เมื่อพร้อมกันแล้วก็ออกทะเลกันได้เลยครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้ามืดกลางทะเล สวยแค่ไหนลองไปดูกัน ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ สวยไหมครับ เอาละครับมาถึงแล้วเช้าแล้ว
นี่นะครับก็คือดึงหลักขึ้นมา
นอนตัว
นี่ได้มาแล้วหนึ่งตัวมายังใหม่มายัง เราเปิดให้น้ำทะเลเข้ามาเหรอ แล้วเดี๋ยวเราปิดมัน
ไม่ต้องปิด
ไม่ปิดด้วย
มันก็เข้าอยู่แค่นี้ครับ
อ๋อ
อยู่ระดับเดียวกับน้ำข้างนอก
อ๋อมันอยู่ระดับน้ำเดียวข้างนอก
จะเคยกลัวน้ำเต็ม
เราปิดมือไม่ทัน เราก็ต้องมัดเอาไว้
ผมนึกออกแล้วเลยลืมใบมะละกอแล้ว
อ้าวลืมเอาใบมะกอมาเหรอ
ครับ
เอาแล้วทำไงอะเมาแน่เลยว่ะโทน
คิดว่าไม่เมาไหมเลย
ผมก็ไม่ได้เอายามาเผื่อด้วย โอ้
มาแล้วมาแล้วได้ตัวหนึ่งแล้ว
โห ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว อันนี้ตัวใหญ่หน่อยนะ เคยหนีบเราไหมเคยหนีบมือเราไหม ทุกวันเลยอ่ะ <laughs> มันหนีบแรงไหม
พอดี
มันดีเจ็บไหม
บางตัวก็พอได้เลือดออก
เลือดออกเลยเหรอโอ้โห
งั้นมัดยางมาก่อนค่อยส่งมานี่ก็จะเป็นวิธีการมัดยางนะครับมัดไขว้ไปไขว้มาเอาตรงก้ามไม่ให้แบบกระดิกได้
ใช่จับได้
เอาละ ทำอย่างภาคภูมิใจแต่แบบว่าไม่กล้าจับมัน วนล่อมือเอา
เอายาว จับเหงือก
จับเหงือกมันเลย
ก็มันก็แก่
ปลาตุ๊กแกเลยวะ
ปลาสร้อย
อันนี้คือปลาสร้อยเหรอ
ใช่ ลูกมันเนี่ย
อ๋อลูกปลาสร้อย
ใครดูคลิปมาถึงตรงนี้ก็อนุโมทนาบุญแล้วก็ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไป
นั่นตัว
แล้วอีกหนึ่งตัวได้ตัวเมียทีนี้
<laughs>
โอ้ย
นั่นตัว
นี่
รวยแล้วเว้ย
ปากเสื้อ
บางตัวเล็กไปบางตัวไม่เหมาะสมที่จะกินเขาก็ปล่อยไปนะครับมันคือวิถีของชาวประมงที่เขาใช้เลี้ยงชีพกันนะครับถ้าผมบอกว่าสงสารสงสารผมว่าผมโดนถีบตกเรือแน่เลยครับ
มาแล้วอีกหนึ่งตัว
พอมาถึงปูตัวนี้ทุกคนก็นิ่งนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นปูที่เพิ่งลอกคราบมาครับ
ปูกัด มันเพิ่งจะลอกคราบ
อ๋อ
อ่อน
ปูกาบ
มันไม่แข็งอ่ะ
ขอขั้นเวลานิดนึงครับสิ่งที่อยากจะบอกตอนนี้ก็คือผมกับลูกน้องเริ่มจะมีอาการจะอ้วกแล้วครับเมาเรือ
ดอกยังไม่แข็ง
ปูก็กลับกูก็อยากจะกลับ จริงเหรอมันอ้ามาแล้ว <laughs> มันกางแขนแล้ว ลงไปเลยนะ ไป
เป็นวิถีชาวบ้านครับถ้าเขาไม่พร้อมเราก็ไม่เอาเขามากินครับ
พอได้เลือดแล้วนะ
ตอนนี้อาการเมาเรือของผมเริ่มกำเริบแล้วครับ
ออกไป ลงไป
มา
เฮ้ยโอ้ย
เป็นคู่
ได้แล้วมันต้องมาเป็นฝูงอย่างนี้เลย มันมามันเป็นแฟนกันป่ะเนี่ย
ตัวเมียมันจะลอกคราบอ่ะ แล้วก็ผสมพันธุ์
อ๋
มันลอกคราบ
อ จ้องจะเล่นเขาอะดี
ใช่
เออ
มาป้องกันตัวเมียนะตัวเมียมันตอนลอกคราบอ่อนแอ
อ๋อตอนเมียตอนที่เขาล้อข้ามันจะอ่อนแอใช่ไหม
ครับ
ตัวผู้เขาก็เลยมาอยู่ข้างๆก็ถือว่าเราก็ทำดีนะเราก็เอามาทั้งคู่เลยจะได้ไม่ต้องแยกกัน
ครับ ไม่เป็น
<laughs> จะได้ไม่ห่างกัน
มันจะผสมพันธุ์ตอนนี้ตอนลอกคราบกันนี้แหละ
อืมอ๋อปกติมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอพอมันลอกคราบมันจะผสมพันธุ์
ใช่ อ่า
แหม ชอบผิวนิ่มๆก็ไม่บอก <laughs> ยังไม่ทำอะไรเราจับมือเฉยๆพี่สัง จะยิ้มหรือจะอ้วก <laughs> เลือกเอาอย่างตอนถ่ายภาพ
อาการเมาเรือเริ่มมาแล้วครับ
ลมประมาณไหน
กำลังจะอ้วก
เหมือนอยู่ในสวนสนุกไงไอ้ที่เขาเล่นเครื่องเล่นน่ะ เมื่อเช้าก่อนขึ้นเรือแอบกินเหล้ามาป่ะเนี่ย <laughs> นี่แหละไม่ต้องเสียค่าเบียร์ อยากเมาก็ไม่บอก เอาหมากมายัง
เอามา
เอากินได้เลย เอาหมากมาก็กิน อาจจะช่วยได้ก็ได้
ช่วยได้มันเหมือนเมาเกินด้วย ใส่ยาเส้นด้วย
เอาให้เมาไงเราจะได้ไม่ต้องบอกคนอื่นว่าเรา เมาเรือแต่เราเมายาเส้น
มายาเส้น
เสียฟอร์มแย่เลยอ๋อเคยลงเรือด้วยเหรอ
ครับ
ไม่เมาแน่นะโทน
ไม่เมา
ผมกลัวว่าจะเมาดิผมเพราะว่ามันลงเรือมานานแล้วนะ
ไม่เมา
ไม่เมาใช่ไหม
มีที่ต้องการ การเมา
อ๋อต้องการเมา <laughs> ไม่ต้องกินเหล้าไม่ต้องกินเบียร์ใช่ไหม
ไม่ ครับ
เออลงไปแล้วจะได้เมาใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยว
ทิ้งอย่าทิ้ง
เอาเรื่องจริงๆเวลานี้ผมก็แย่เหมือนกันนะครับ
ต่อไปเขาขายปูโลละ300จะต่อเขาอีกไหม เขาบอก300ต้องแถมให้เขาไปอีก2เลยนะ จะได้แต่ตัวสาวเข้าไปเลย
เรือว่ายแล้วก็สบายขึ้น
ปกติเราอยู่แต่ในสวนอยู่บนพื้นดินนะครับแต่ว่าเวลาวันหนึ่งที่เราได้ออกไปจากสวนสิ่งที่เราพบสิ่งที่เราเห็นมันเป็นมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นอย่างเช่นรอบนี้เราออกมาทะเลกันสัตว์พวกนี้เราเคยเห็นแต่ในภาพเราไม่เคยจับมันจริงๆเลยนะครับวันนี้ก็ได้จับการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติและการดูแลธรรมชาติเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันตามรูปแบบวิถีชาวบ้านที่ถูกสั่งสอนต่อๆกันมาการเรียนรู้หรือวิชาที่เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ไม่จำเป็นจะต้องเรียนในห้องเรียนเสมอไปนะครับจากพ่อถ่ายสู่รุ่นลูกก็ได้ในสวนนะครับที่เราบอกว่ามันร้อนนะครับแต่ในทะเลร้อนกว่านะครับแม้เราจะเป็นคนเก่งมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของเราเราก็กลายเป็นคนที่อ่อนแอได้เหมือนกันนะครับ
อยู่ทะเลทรมาน
ตอนอยู่ทะเลทรมานเหรอ จะอ้วกใช่ไหม
เราอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ก็ต้องมีการอนุรักษ์ธรรมชาติไปพร้อมกันด้วย ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเหล่านี้ก่อเกิดให้เป็นแหล่งอาหารกับชุมชนแห่งนี้ เอาละวันนี้ค่าน้ำมัน 150 บาทมาดูซิว่าเราได้อะไรบ้าง
สีแพรเห็นไหม
อันนี้คือเหมือนปูทั้งหมดเลยนะ
ถึงไม่ได้ขายแต่ได้กินอย่างอุดมสมบูรณ์แน่นอนครับปลาหมึกหอยให้เข้าไปส่วนเราสองคนกลับไปกินผัดกะเพราไข่ดาวเหมือนเดิมละกัน สุดท้ายใครฟังจบผมขอให้ถูกหวยรางวัลที่1นะครับ